สวัสดีค่ะ ตอนนี้ป้านายอยู่ตรงประตูผีนี่แหละเขามีผัดไทยเจ้าหนึ่งเขา ชื่อว่าทิพย์สมัยชื่อจริงเขาชื่อทิพย์สมัย แต่เขาเรียกว่าผัดไทยประตูผี เป็นเจ้าที่ว่าดังมากอ๋ออยู่ใกล้วัดสะเกต แถวเนี้ย ดูคนเข้าคิวสิคะเนี่ย ดังมากคนต่างชาติเขาจะรู้ว่าผัดไทยประตูผี พอดีป้านายพาคุณพ่อคุณแม่มาทานผัดไทย แล้วเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวดูไฟที่สนามหลวงต่อนะคะ เดี๋ยวตามมานะคะไปดูผัดไทยประตูผีเป็นยังไง เจ้านี้เขาขายมานานแล้วค่ะ แล้วก็อร่อยมาก เดี๋ยวไปดูนะคะ ตอนนี้รถเยอะมาก ภูเขาทองเขาเรียกว่า ภูเขาทอง ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ แล้วเห็นไหม เราต้องมาเข้าคิว ชื่อทิพย์สมัย สมัยก่อนป้านายเป็นเด็กๆวัยรุ่นอยู่เทพก็มากินกันบ่อย อันนี้คนดูคนเข้าคิวกัน
นี่ ถ่ายตรงนี้
ไงคะพ่อ
ถ่ายจากตรงนี้มาเดี๋ยวได้เห็นคิวเนี่ยที่พูดให้ฟัง
สัมภาษณ์ก่อนคุณพ่อมาทำอะไรคะ
เออมาทานผัดไทยผัดไทยทิพย์สมัย
ไทย สมัย
ผัดไทยทิพย์สมัยส่วนมากมีต่างชาติมากัน มานั่งกันเยอะทุกคืนเป็นอย่างนี้ทุกที
ค่ะ
คิวยาวยาวปกติบางวันก็ยาวมากกว่านี้เยอะ
ทำไมเขาถึงเรียกตรงนี้ว่าเป็นประตูผีคะ
ๆสมัยก่อนเนี่ยเป็นที่ เขาเอาผีเข้าออกก็เลยเรียกประตูผี
เขาทิ้งตรงนี้
อ่าใช่เป็นที่ทางเข้าออกของก็เอาผีเข้าไปเผาเลยเรียกประตูผี
อ่า
แต่ที่ผัดไทยนี่เขาก็ยังใช้คำว่าประตูผีเขาไม่รังเกียจคำนี้
ก็เลยดังไปทั่วโลกเลยมั้ย โอเค เดี๋ยวดู
ที่นั่งมาในรถที่บอกเราแล้วก็เดี๋ยวต้องไปเข้าคิว
ขอเชิญหมายเลข
นั่นใช่
B07 ค่ะ
เราต้องไปเอาบัตรคิวไหมคะ อ๋อเดี๋ยวเขามาจดเอง
เดี๋ยวถึงแล้ว อ่าใช่
อ๋อ โอ้ดีมากเลย ดูคนเข้าคิวกัน ต่างชาติใช่ เขาขายมานานมากแล้วแหละ ก็ยัง คนเข้าคิวกัน ต่อยาวไป วันนี้อิ่มแล้วออกมาละ คือพรุ่งนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว
อิ่มแล้ว
อิ่มละ
มันไม่มีอะไรต้องแช่ไงเรากินอิ่มแล้วก็ออก มันก็นั่งกินอิ่มแล้วออกแล้วก็ยังคิวก็ยังยาว
นี่ไง แล้วจะ มีพนักงานเขาเอาเมนูมาให้ แล้วก็มาจดออเดอร์จากตรงนี้ มาบริการถึงที่นี่แล้วเสร็จแล้วก็
ขอเชิญหมายเลข B07
เขาก็จะให้บัตรคิว
ค่ะ
พอโต๊ะว่างเขาก็จะเรียกเข้าไป
Number B07, please.
ชื่อจริงเขาชื่อทิพย์สมัย ตั้งแต่ปี 1939 ไทยแลนด์ 2482 โอ้ยเป็นนายยังไม่เกิดเลย มีขนมขายด้วย โอ้ยอยากกินเลย
นะ
เราก็ซื้อขนมหวานทุกทีเลย ชื่อ สิริรัตน์
ขออนุญาตครับพี่
ขาย
พี่ครับ
จ้า
ถ้าสั่งน้ำส้มนี่ต้องสั่งเดินเข้าไปเลยใช่ไหม
นู่นเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์
อ๋อเปิดขึ้นเลยเหรอ
นู่นเคาน์เตอร์ เดี๋ยวไปเขาก็ยืนอยู่ตรงนั้นแล้วก็เรียกเลย หน้าเคาน์เตอร์
อันนี้คู่เท่าไหร่คะ
นะโอ้ยหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
เอาหมดแล้วเหรอ
จะเก็บแล้ว
แล้วเหลืออะไรมั่ง
อ๋อเหรอ เหลือแต่อันนั้นเหรอ
จ้าแล้วก็นี่
เหลืออันนี้
ฟักทอง
และอันนี้ล่ะคะ
อันนั้นหนมกล้วย
อ๋อนี่นมกล้วย นี่ฟักทอง
เอาไหม
นี่นมกล้วย
อันนี้เอาไหม
จ้าจ่ายตังค์ไว้เลย
ได้ขนมไปกินด้วย ระหว่างที่รอเข้าคิวก็ซื้อขนมไปด้วย Excuse me please thank you thank you.
มีคนรอเยอะมาก ไหนคะ
เขาไม่กินเดี๋ยวเรากินกัน
อ๋อ เอาไปกินในนั้นมีเหรอ
ฮะ
กินตรงนี้ฝุ่น
เหรอ
อยากกินแล้วเหรอ กินขนมรองท้อง มีน้องพนักงานก็จะเอาเมนูมาให้
อ๋อมันมีอยู่ใน portion
ไม่มี อ๋อเหรอ
ถ้าลูกค้าไม่เอาจะเป็นตัวนี้ค่ะ มันกุ้งแต่ไม่ห่อไข่นะคะ เป็นผัดไทย
อ๋อมันกุ้งเออเอามัน
ได้ค่ะ
แล้วเอาสามจานนะ
มันกุ้งสามจานค่ะ
อ๋อของหนูไม่เอามันกุ้ง
ไม่เอามันกุ้งแล้วเอาเป็นอะไรห่อไข่ไข่กุ้ง
เอาห่อไข่แล้วก็กุ้ง
ได้ค่ะ
เออเอางี้กุ้งอันหนึ่งอันนี้สอง
ค่ะ ได้ค่ะ
แล้วก็เอาน้ำส้ม
เรื่องสอง
ค่ะ
เออน้ำส้มขวดใหญ่สอง
ใหญ่
ค่ะ
น้ำแข็งแห้งสาม
ค่ะ เป็นมันกุ้งสองที่ห่อไข่หนึ่งที่นะคะ
อ่า
น้ำส้มขวดใหญ่สอง
อ่า
น้ำแข็งสองนะคะ
น้ำแข็งสามสิ
น้ำแข็งสามค่ะ
แต่ว่าไอ้กุ้งหนึ่ง กุ้งสั่งยัง
ค่ะ เป็นห่อไข่หนึ่งค่ะเป็นห่อไข่หนึ่งแล้วก็เป็นตัวนี้สองค่ะ
เนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ย อันนี้ เอออ่า
รับออเดอร์ข้างนอกกันเลยนะเห็นไหม
นี่สองแล้วก็ น้ำส้ม
ค่ะน้ำส้มขวดใหญ่หนึ่งน้ำแข็งสองค่ะ
ถ้าจะรอให้ไปสั่งในร้านก็ไม่ทัน
ลูกค้ารับ appetizer เพิ่มไหมคะ มีเป็นปอเปี๊ยะนะคะ ลูกค้าแล้วก็เป็น จอปูค่ะ
เอาไม่เอา
ค่ะ
เอามาแมวนะ
ไม่เอาพ่ออ้อจะเอาไหม พ่อ
สั่งไปกี่กล่อง สั่งกี่กล่อง โอเคค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เราก็ถือเอาไว้
น้องเขาน่ารัก ไหนดูสิแล้วก็เป็นแบบนี้ใช่ไหม
ก็บอกคนนี้ยังไม่ได้ก็ให้มายกมือไหว้
เนี่ย เขา ก็จะให้ใบที่เราสั่งไว้ เราโต๊ะที่เท่าไหร่นะคะ
ยังไม่รู้
อ๋อยังไม่รู้
แต่ตรงไหนว่าง
เดี๋ยวเขาก็จะเรียกนะ
อืม อันนี้เราเข้าไปแล้วเราค่อยเอาให้เขา
เราสั่งออเดอร์ไว้แล้ว
ใช่
โอเค
เออเอารักถือไว้ก็ได้เอาพ่อถือ
พอไปถึงเดี๋ยวเราก็เอายื่นให้เขา
พี่ถือไว้
อืม ทันสมัย
แต่เราไม่ต้องมาเข้าแถวก็ได้ไปยืนนั้นก็ได้
นี่
พี่เข้าคนเดียวใช่ไหม
อืม ก็เดี๋ยวมาถึงประตูแล้วก็เข้าเลย
ย่าน เขาเรียกย่านเสาชิงช้าภูเขาทองแบบนี้ ผัดไทยประตู
You want ice?
เป็นเจ้าแรกเลยนะตั้งแต่ปีพ.ศ. 2482หนูยังไม่เกิดนะ
อืม
พ่อเกิดแล้วเนี่ย
ใช่ เออ เออ มีบอกเดือนหรือเปล่ามีแต่บอกพศเหรอ
บอกแต่ปีค่ะพ.
อ๋อ
ศ.
ปีเกิดพอดี
2482 เปิดให้บริการก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง
อืม เนี่ยพ่อเกิดที่บอกมีเลขสองกับสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย
เขาบอกว่า ค่ะเขาบอกว่าเริ่มขายจากพายเรือในคลองภาษีเจริญ แล้วก็ตั้งเป็นโต๊ะเล็กๆอยู่ตามฟุตบาท ริมถนนมหาชัยใกล้สี่แยกประตูผีก็คือตรงนี้เนาะ
ขอเชิญหมายเลข
คนท้องถิ่นก็จะเรียกว่าผัดไทยประตูผี อ๋อเขาเปลี่ยนเป็นชื่อร้านทิพย์สมัยเมื่อวันที่ 9 กันยายน 2509
แล้ว
มีผัดไทย
แล้ว
ตอนแรกชื่อผัดไทยประตูผีเกียรติอนันต์แบบสูงอายุก็เลยให้มานั่ง
เดี๋ยวพี่ต้องต่อคิวนิดนึง
ขอบคุณมากนะคะ
ต้องหาใครต่อคิวนิดหรือไม่งั้นหนู
อ๋อ
ลองดูฝรั่งเสื้อดำข้างหลังฝรั่งเสื้อดำนะคือคิวพี่คนนี้นะ
อืม เออ
ค่ะ
โอเคนะ ฝากดูหน่อย
ขอบคุณมากค่ะ
จ้าจ้ายืนนาน
ยืนนานใช่
ขาเผลอไปกันใหญ่
ยืนตั้งแต่โน่นมาแล้ว
<laughs>
นึกว่าวันจันทร์จะแถวไม่ยาวที่ไหนได้
มันช้าพอดีมีถ่ายทำด้วยฮะ เนี่ยกำลังถ่ายทำรายการอยู่
อ๋อ
ก็เลยแบบ delay ไปนิดนึงขอบพระคุณมากครับโชคดีครับขอบคุณมากครับก็เลย delay นิดนึง แต่ว่าก็เปิดทุกโซนช่วยครับให้ระบายให้เร็วขึ้น
อ๋อ ค่ะ
ครับ แต่เดี๋ยวพอถึงตรงนี้ก็จะเร็วขึ้นเยอะเลยครับผม
อ๋อ ขอบคุณมากค่ะ นี่แต่ก่อนพี่ก็ทำงานอยู่กรุงเทพเคยมาเที่ยวประจำแล้ว
อยู่แถวไหนเอ่ย
ไปอยู่อเมริกา
แล้วไป
อ๋ออยู่อเมริกา
อยู่ต่างประเทศมานานแล้วนี่กลับมาเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ก็เลยพากันมา
อ๋อ อา
เขาก็ถ่ายเหมือนกันแหละเนี่ยเขาจะ
ทาน ผัดไทยไว้
อยู่ อยู่รัฐไหนครับ
อยู่ ไอดาโฮ
อ๋อเพราะเพิ่งไปอเมริกาเพิ่งกลับมามันเดือนที่แล้วเหมือนกันนะแล้วพอดีภรรยาที่ยืนอยู่เนี่ยแกเป็นคุณหมอ
ค่ะ
เออ
เป็นคุณหมอเกี่ยวกับมะเร็งนะ
อ๋อ
เออ
จริงๆอยู่ที่บัฟฟาโลอยู่ที่อเมริกา
ค่ะค่ะ
นะแล้วก็ เราคิดว่าเอ๊ะเราจะทำอะไรให้กับเมืองไทยดีก็เลยออกจากบัฟฟาโลเนี่ยที่เมโยคลินิกเนี่ยแล้วกลับมาที่เมืองไทยแล้วก็มาบูรณาการเรื่องมะเร็งนะเรื่องการแพทย์ใหม่ของประเทศไทย
เออ
เพื่อใช้การแพทย์ไทยเนี่ยดีขึ้นนะแล้วก็เป็นหมอที่มียาดีนะมีนวัตกรรมการแพทย์ดีอย่างเงี้ยครับแล้วเราเองในฐานะส่งเสริมเราก็ช่วยทำให้อาหารของเราเนี่ยดีขึ้นโดยการทานอาหารให้เป็นยา นะ เรามองว่าวันนี้คนหนึ่งท่านนะเรามองเนี่ยหนึ่งทานด้วยรสชาติอาหารที่อร่อยหรือสองทานเพื่ออิ่มหรือสามทานเพื่อสุขภาพ
อืม อืม อืม
มีอยู่สามอย่างแค่นี้
ใส่สมุนไพรเข้าไป
คนรุ่นใหม่เนี่ย
อืม
ทานเพื่อรสชาติ
อ่าใช่
แต่คนเนี่ยพอเริ่มทำงานแล้วปุ๊บทำเพื่ออะไร
ไปพูดเรื่องอาหาร
ทานเพื่ออิ่มอิ่มเสร็จฉันก็ไปทำงานต่อแล้ว
อืม
แต่พออายุมากๆเสร็จทานอาหารเพื่อนู่นโรงพยาบาลฉันกินงดเค็มงดหวานงดนู่นงดนี่ก็ต้องเป็นอาหารที่มีคุณค่า
อืม อืม
ทางอาหารดังนั้นทิพย์สมัยผัดไทยประตูผีก็เลยพยายามมองว่าเอ๊ะจะทำทั้ง3อย่างเนี่ย รวมให้อยู่ในตรงนี้ได้ยังไง ทำให้คนเนี่ยเวลามาทานแล้วเนี่ย พี่ป้าน้าอาผู้หลักผู้ใหญ่ทานแล้วมีความสุขสุขภาพแข็งแรง
ที่มีสุขภาพดีด้วยอ๋อดีค่ะขอบคุณ
นั่นแหละครับ สำคัญที่สุดคือสุขภาพ
หลานชาย
มาก
สุขภาพ
ก็เป็นหมออยู่ที่ฟลอริดา
อา ครับผมเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยนะ
นี่เขา
แต่ก็เป็นหมอฉุกเฉิน
สามีเขาเป็นนายตำรวจอยู่ที่อเมริกา
อา
เยอะเลยนะ
เดิมทีไปเนี่ยเราจะไปดูเรื่องของ US Army ด้วยครับ เพราะว่าเป็นผัดไทยแช่แข็งเนี่ยเพื่อที่จะเอาไปให้กองทัพสหรัฐเนี่ยเหมือนกับ
อ๋อค่ะ
เออ
ไปเรื่องของ culture เรื่องของอาหารวัฒนธรรมอะไรเงี้ยครับเพื่อให้คนได้รู้สึกรู้จักว่าเอ๊ะผัดไทยของประเทศไทยเราเป็นแบบนี้นะเนี่ยครับตอนที่ไปที่อเมริกาเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ
อ๋อค่ะค่ะ อื ม ค่ะค่ะดีมากเลยค่ะ
ที่ก็เป็นทหาร
เหรอครับ
พันเอกพิเศษ
ท่านเอกพิเศษอเมริกา
ที่ประเทศไทย
ค่ะ
ไทยแลนด์
คุณแม่เขา retire แล้ว
อย่างนี้พระมงกุฎเลยฮะ
อ่าใช่ใช่ค่ะ
นี่พระมงกุฎเลย แน่นอน
อ๋อ
หนูปล่อยลูกค้านั่งได้เลย มี ตรงนั้นกี่ท่านอ่ะสองป่ะ
เอ๊ะ เรา
เขาบอกแล้ว
ลงได้เลย
ฮะ
เขาบอก
บอกเลย
ครับเดี๋ยวถัดไปของสาม
คน
ไม่ใช่โยมบอกลูกแม่แม่มันก็ทุกคน
ท่านจะเป็นด้านใน
บอก
ได้
ใช่ครับ
แล้วไง
เอง
ใช่ครับใช่ครับ
เขาบอกให้แล้ว
ต้องต่อจากใน
กำลังบอก
นะฮะ
พี่จะยืมนะครับ
ครับ
รัก
พอดีคุยกันเขามาจากเยอรมันแล้วเขามาคนเดียวด้วยไงเราก็เออช่วยแนะนำค่ะ
อ๋อ เนี่ย คือเสน่ห์ของเมืองไทยนะ
ค่ะ
เราไม่รู้จักกันแต่เมืองไทยเป็นมิตรอ่ะเวลาเราคุยกันเวลาเราทำอะไรเขารู้สึกว่าเฮ้ยเมืองไทยไปเมืองนอกเขาไม่คุยกันเลยนะฮะ
อืม เออ เออใช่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 
เจอหน้าต่อให้ไปคุยเขาไม่คุยด้วยไม่สนเลย
ค่ะ
และอันนี้ถ้าเป็นที่รู้
คนไทยเหมือนกันยังไม่คุยกันเลยค่ะคนไทยเหมือนกันก็
ใช่ ใช่
คนนอกเขาก็ชมเชยในเรื่องนี้
ไม่คุย
ครับ
ของคนไทยเนี่ย
ค่ะ
สมัยก่อนเวลาเราไปต่างประเทศนะได้ยินเสียงคนไทยลงลงลงโอ้โหวิ่งแทบตกบันไดอ่ะ
เออ เออ
ไปไหนคนไทยเหรอมาจากจังหวัดไหนไปเที่ยวไหนไปทำอะไรเชิญครับเชิญครับขยับได้เลยนะก็เลยมองว่าสิ่งนี้คนไทยหายไป
ดีใจ เนาะ ค่ะ
เออ
อืมค่ะ
สยามเมืองยิ้มก็หายไป
เออ
เนี่ยฮะ เดี๋ยวนี้
<laughs>
ที่หายไปอีกอย่างเพราะว่าไอ้มิจฉาชีพมันทำให้คนระวังตัว
ใช่ใช่
โทรศัพท์บางทีไม่กล้ารับเลยฮะโอ้โห
อ่าใช่เดี๋ยวนี้ใช่ใช่ไหมเดี๋ยวนี้โอ้โหมันมาหลายแบบ
ไม่กล้ารับ
โดนไปนั้นนี่ก็โดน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 
เมื่อเช้าก็โดนเนี่ยโทรมาเขาบอกว่า
เจอหมดทุกคนฮะ
อืม
คุณมีบัญชี หมายเลขอย่างนี้ใช่ไหมของธนาคารออมสินเราบอกโอ้ไม่มีไม่มีเลยปิดไปเลยก็บล็อกด้วย
และยิ่ง คุยนานเท่าไหร่นะเขาเก็บเสียงเรา
เออ เออเออ
อ่าให้เก็บ
นะอ่ะแล้ว
เอาไปทำ AI
แล้วเหมือนกับเวลาเราพูดเนี่ยเขาจะพยายามให้เราพูดคำว่าใช่นะอะไรอย่างเงี้ยเพื่อจะเอา audio เอาเสียงเราเนี่ย
อืม
ไปแปลสภาพเนี้ยเอามาใช้
นี่คือผู้จัดการเจ้าของร้านผัดไทย
โอ้ผมบอกน่ากลัวมาก
อืมใช่น่ากลัวมาก
แล้วพอมิจฉาชีพเยอะ
อืม
ตำรวจทหารหน่วยงานราชการงานก็เยอะขึ้น
อ่า
พองานเยอะงานก็ล้นพอล้นเสร็จทีเนี้ย ชักหน้าไม่ถึงหลังเดือดร้อนกันทั่วอีกเนี่ยผมบอกโอ้โหมิจฉาชีพเยอะมากครับ
นะใช่
เยอะมากเยอะมาก
อันที่ดีที่ว่าเราอย่าไปนั่นไปเห็นเบอร์แปลกๆเราตัดไปเลยตัดไปเลย
ตัดไปเลยตัดไปเลยสำหรับที่มี
ฟังเขาจะเล่า
นะตอนหลังมาเนี่ยเราไม่มีไอ้
เกี่ยวกับร้าน
เห็นข้างบนมีรูปลูกตาพุทธเลยอยู่หลายรูปเลย
ใช่ใช่ใช่
อืม
รูปจะตอนเดี๋ยวเวลาเดินปุ๊บจะมีธงเล็กๆครุฑเล็กอันนั้นสมเด็จย่าท่านให้มา นะแล้วก็ครุฑข้างบนเนี่ยก็เป็นผู้ใหญ่ก็
ครับ
ทุกครั้งที่เราไปผัดในวังเนี่ย
เออ
จะมี 12 สิงหา 5 ธันวาวันราชาภิเษกสมรส
อ๋อ
ยุคแม่เป็นอย่างนี้เลย
อ่า
เข้าปีหนึ่งอย่างน้อยมี 3 ครั้ง วังสวนจิตไปผัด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 สมัยนั้นผมก็ตัวเล็กๆได้มี
ที่นี่เขา ดังมากต้องผัดในวังด้วยนะ
เวลาเขาเรียกโอกาสติดสอยห้อยตามเข้าไปด้วย
เออ
ก็ได้เห็นผู้หลักผู้ใหญ่เดินกันไปเดินกันมาโอ้ยอยู่ในทีวีนี่คนเต็มไปหมดเลยเนาะกาดเต็มหมดเลยพอมาอยู่ ในนั้น
อืม
ตัวเล็กๆช่วยเข็นรถช่วยทำอะไร
อืม
<laughs> ดูแลกันโอ้มันเป็นมิตรภาพที่ดี
ครับ
มัน <coughs> เป็นความสุขที่ดีฮะ
เออ
เมื่อก่อนนี้พระเทพท่านเสด็จที่โรงพยาบาลประจำเขาอยู่กับ
ดีมากเลยนะ
ครับ
คนไข้ราชการสบาย
ครับ
เสด็จที่ตึกทุกปีวันที่1ท่านต้องไอ้วันที่5 เมษา
ครับ
ท่านก็
ท่านก็เสด็จ
ก็เอาไปช่วยพุทธศาสนา
บริจาค ให้กับโรงพยาบาล ปีเป็นล้านเลยบริจาคให้กับ ด้านสังคมสงเคราะห์ให้กับมูลนิธิให้กับเวลาบางทีมีเหตุเพศภัยอย่างเงี้ยยกตัวอย่างโควิด
อืม
ที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
สาขาในห้างปิดหมดเลย
อืมใช่
ที่นี่เปิดได้นะพอเปิดได้เสร็จปุ๊บกลางคืนเราก็เลยให้พนักงานไม่ได้ไล่ออกให้เขาอยู่ผัดก๋วยเตี๋ยวใส่กล่อง
อืม
โรงพยาบาลไหนนะ
อืม
โรงพยาบาลสนามที่ไหนต้องการ
ก็เอาไปแจกนะ
คือ ยื่นความประสงค์มาจัดคิวกลางคืนเขาเคอร์ฟิว
อืม
พอดีเรามีโอกาสได้ช่วยเหลือดูแลนะ
เออ
เราก็จัดรถคันหนึ่งรถตู้คันใหม่เลยทำเป็นรถพยาบาลเนี่ยใส่ผัดไทยเนี่ยแจกให้กับหมอพยาบาล
โอ้ยสาธุค่ะ
โอ
ให้กับ้คนไข้
เออ
นะเพราะอาหารที่อยู่กลางวันมันช้ำหมดแล้วอ่ะ
ครับ ครับครับใช่
มันเสียหายหมดแล้วเอาร้อนๆ
อืมอืม
แจกยันสมุทรปราการสมุทรสาครไปหมดเลยฮะ
สาธุค่ะ
แล้ว
วันหนึ่งต้องมีสักประมาณ 600-700 ที่ฮะ
โอ้
แล้วก็ไม่ได้เรี่ยไรจากลูกค้าหรือคนที่รู้จักไม่ ทำเองบริจาค
อ่าอ่า
เห็นไหม
อืม
ได้บุญเยอะ
อืม
ได้บุญเยอะ
ผมถือว่า ถึงเวลาวันหนึ่งตายไปก็เอาไป
ใช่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 
อ่า
คุณแม่ผมก็เลียนแบบคุณแม่นะ
เออ
ไอ้พฤษภา35ทหารมานั่งกันเป็นแถวเลยทหารก็คือทหารน่ะนะนั่งเป็นแถวเคอร์ฟิวหมดเลยไม่มีอะไรกินแม่เปิดเตาผัดให้ทหารกิน เลี้ยงหน้าร้านเนี้ยผัดให้ทหารกิน
เออ เออ
คนยังไงก็คนไทยเหมือนกัน
อืม
ยังไงก็คนไทย
โอ้คนจะคิดอะไรแบบนี้หายาก
คนไทยเหมือนกัน
ผม
วันนี้บอกเอ้ยกำไรเอาบริจาคเราช่วยเหลือกันดูแลกันไปไอ้วันหนึ่งเราเหตุการณ์ปกติเราก็ทำงานหาเงินก็เก็บกำไรเก็บอะไรกันไว้แบ่งปันกันไป
รู้ได้ไงเขาบอกเขาดูในเว็บไซต์เขาบอกดูในเน็ต
อ๋อ ครับสุดยอดเลยเนี่ย
นี่ก็มีดาราดังๆมา
แล้วพอมาได้เจอคนไทย
อืม
มีมิตรไมตรีที่ดีคุยกันอะไรกัน
ใช่ เออ
ค่ะ
เมืองนอกหาไม่ได้จริงๆขนลุกไปพูดนี้ขนลุกหาไม่
ใช่
อ่าใช่ค่ะ
ได้นะ ไม่มีฮะไม่มีครับไม่มี
ก็เมื่อกี้เพียงแค่ ที่เขาไปให้จบรายการน่ะแล้วตอนนี้เขาก็ข้ามคนนี้ไปผมบอกว่าคนนี้ยังไม่ได้จบรายการตอนนี้ก็หันมายกมือไหว้ผมเลย เออผมยังนึกว่าโหแม่ฝรั่งเขาทำเนียมตอนนั้นนะเขา
ใช่ครับ
ทำที่ไม่ได้พูดเลยนะ
มีเพื่อน น้องเขามาจากเยอรมันเราก็เลย take care เขาชอบเขาบอกเขามากินผัดไทยประตู
ไหว้ขอบคุณที่ นะครับ เราเลยมารับ
เรียนรู้มาดี
ผีครั้งแรก
รู้ดี
ต่างคนต่างแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกัน
อ่าอ่า
เออ
ครับผม
อ่า
ครับเดี๋ยวเราสักครู่นะครับผมคร
ค่ะค่ะขอบคุณมากัค่ะขอบคุณมากเดี๋ยวขอถ่ายตรงนี้นิดนึงได้ไหมคะเดี๋ยวค่ะ
บ เชิญตามสบายเลยครับ
นี่มาดูเขาผัด <laughs> ดูวิธีผัด นี่ดูกับวิธีทำผัดไทย นี่คือผัดไทยห่อไข่ โอ้มีหลายคนเลยค่ะ ทำกันไม่ได้หยุดเลยเนี่ย ทางนี้ก็จะเอาไปเสิร์ฟ
นั่นนี่อะไรไนกี้อ่ะ
คนรอก็รอคิวอยู่ คนนั่งทานก็จะทานอยู่ตรงนู้น
ซีกับไม่ออก
นี่ค่ะ เห็นไหมคนต่างชาติเยอะค่ะ ดูหน่อยดูหน่อย โอ้วันนี้ผัดเยอะเลย เจ้าของร้านเขาอนุญาตให้มาถ่าย <laughs> สวัสดีค่ะ ขายดีมากเลยเนาะ ขายดีมาก พอดีขออนุญาตบอกเดี๋ยวขอถ่ายดูหน่อยเอาไปดูต่างประเทศ <laughs> แต่ก่อนพี่มากินสมัยนานแล้วเขาตั้งโต๊ะอยู่ข้างนอกแล้วพี่ไปอยู่ต่างประเทศนานแล้วก็เขากลับมาอีกทีบอกโอ้โหเขาเปลี่ยนไปเยอะ <laughs> เออ ดีมากเลยอ่ะ ดูฝีมือมากเลยเนี่ยมา ได้โต๊ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นี่
อันนี้สามค่ะแล้วก็อันนี้หนึ่ง หนึ่งท่านโต๊ะหน้ามีไหม Wait a moment please.
เอานั่งนี่ก่อนใช่ไหมสามก่อนนะคะโอเค you sit here ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เขาเลยให้สามก็บอกสามท่าน
สามท่าน
อันนี้บรรยากาศข้างใน เมื่อกี้เราก็ได้คุยกับคุณศรีธรเชษฐ์ก็เป็นลูกของเจ้าของร้านนะเจ้าของร้านเดิมเขาชื่อคุณแม่ฮวย บริหารต่อเห็นไหม
อย่างแบบเมื่อกี้ถ้าเขากลับไปประเทศเขาต้อง
ว่าอันนี้
ใช่ไหม
ชื่อว่าผัดไทยห่อไข่แล้วก็มีกุ้งอันนี้เป็นสูตรดั้งเดิมเลยที่ว่ามีชื่อเสียงมากนะคะ ดั้งเดิม เขาจะมีหลายเมนูเขาจะมี คุณพ่อคุณแม่ก็สั่งแบบเป็นมันกุ้งก็เลยไม่กินมันกุ้งก็เลยเอาตัวกุ้ง ทานด้วยกันนะคะทานให้อร่อย นี่นะจากนี้เขาก็จะมีน้ำส้ม น้ำส้มคั้นสดๆเลยค่ะอร่อยมากนี่โฆษณาให้ <laughs> เป็นผัดไทยมันกุ้งใส่ไข่
มัน
ค่ะนี่ก็เหมือนกันคุณพ่อก็ มันกุ้งใส่ไข่
รู้ของพี่ไงเนี่ย ข้ามมานี่
เขามีผักด้วย
นะ
ข้ามเอา ของตัวเองอยู่ฝั่งนู้น
ก็มองไม่เห็น
เทานให้อร่อยนะคะ เราอิ่มกันแล้วนะคะ ดูเรากินผัดไทยอิ่มแล้วยัง มีคิวรออีกเยอะเลยค่ะ
มีตลอดเลย
ค่ะมีตลอดเวลา นะคะ โอเคนะคะขอบคุณที่รับชมนะคะเดี๋ยว วันหน้าเดี๋ยวป้านายไปเที่ยวไหนเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกนะคะสวัสดีค่ะ